น้ำมีความเขียวไหม ดูมีความ เขียวๆอยู่นะวันนี้เนี่ย สะพานราชนาวีนะครับตรงนี้ สวัสดีนะครับคุณยาดาท้องฟ้าสวยอีกแล้ว ท้องฟ้าสวยแต่น้ำดูเขียวเขียว นี่เราอยู่สะพานราชนาวีช่วงน้ำขึ้นสูงสุดในรอบเย็นแล้วนะ ปะการังเรือน้ำ เหมาะสำหรับนั่งชิลยามเย็นเสียจริง เห็นไหม เห็นไหมยังมีไอ้พวกนี้อยู่อ่ะ แต่ไม่ได้เขียวมากมันเหมือนกับ จะตายไม่ตายเลยอ่ะ ไป ไปหาดวอนหน่อยครับโอ้โห คิดถึงแหลมแท่นเลย สวยเนี่ยเห็นไหมตอนช่วงเย็นเนี่ยเขาจะขับรถมาจอดโซนเนี้ยถ้าไม่ใช่วันศุกร์เสาร์นะแล้วก็จะมาตกปลาบ้างนะที่นั่งตรงนั้นน่ะโคตรเท่เลย เราน่าจะซูมได้นั่น เห็นไหม เราจะเก็บตะวันตรงนี้กัน เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า โอ้โหโคตรเท่ โอ้แสงอยู่ตรงกลางพอดีเลย โรแมนติกมุมนี้เออวันธรรมดาฟ้าครึ้ม เห็นไหม โอ้โห โอ้โหมุมกล้อง น้องๆฮอลลีวูด โอ้โห พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเห็นไหมกำลังสัมผัสเส้นขอบฟ้าแล้ว สวยจริงๆช่วงนี้คนไปไหว้พระพิฆเนศที่ชลบุรีกันเยอะนะครับ โอ้โหโอ้โหแสง สุดยอดความอลังการงานสร้างวันนี้ โอ้โหมีคำว่าซ้อมมวย พระอาทิตย์สวย แล้วเพลินไหมคะ เพลินไหมเนี่ยดู แชทต่อต่อส่งรูปไม่ได้ด้วยได้นะได้ เห็นเขาส่งมาให้ผมแต่ของผมส่งไม่ได้เพราะว่าผมคนละเวอร์ชันกัน สวยงามแคปตรงนี้อีกแคปตรงนี้อีกใคร หาเรื่องให้กล้องเราเปียกอยู่แล้วเนี่ย อืม ที่ กำลังเปล่งประกายอยู่มันเหมือนมี มังกรอยู่ในท้องฟ้านั่นนะ ต้องแนวนอนน่ะนะดู เดี๋ยวต้องต้องไปมองมุมนั้นมาแล้วเห็นเห็นเห็นคลื่นเป็นระลอกระลอก โอ้โหมีความเขียวด้วยคลื่นเนี่ย หายเขียวไปอาทิตย์หนึ่งกลับมาเขียวอีกได้ไงไม่รู้ ประหลาดจริง ปีก่อนมาแค่ประมาณ สามสี่ วันไม่ถึงอาทิตย์นะ แคปหนึ่งกดโอ้โหฟ้าแดงมาก ท้องฟ้าสวย แคปแคปอีกแคปอีกแคปเนี่ยทักทายครับเพิ่งมาโอ้โหเขาจนจะกลับแล้วเนี่ย ช่วงเย็นมีความเขียวอีกแล้วนะน้ำเนี่ย เห็นไหมแต่ยังไม่มีฟองฟอด เหมือนกำลังเริ่มเขียว เหมือนช่วงแรกๆที่มันเขียวอ่ะได้กลิ่นแพลงตอนเบาๆแล้ว เมื่อกี้เราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ให้เห็นคลื่นจังหวะคลื่น ซัดกระสาดกับ ผนัง ฝนตกปะรุงไม่ตกครับคุณชายเล็ก ฟ้าสวยนะครับคุณแบงค์ ดูดิ โอ้โห วันนี้เป็น masterpiece อีกวันหนึ่งนะสำหรับท้องฟ้า